สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันอังคารมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมไปจนถึงข้ามไปเดือนหน้านะครับ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงดีของคนเกิดวันอังคารจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
ขอเปิดไพ่ดวงดีให้คนเกิดวันอังคารนะคะ ไพ่ห้าถ้วยค่ะ
อืม
สัปดาห์นี้นะคะ ก็ถ้าใครเอ่อมันมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์อารมณ์ความรู้สึกอะไรอะนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาอาจจะแบบมีเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องลบๆ เรื่องที่มันรบกวนจิตใจ เรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าหดหู่ มีแต่ความคิดด้านลบอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อาทิตย์นี้นะคะ ก็คุณน่าจะ เอ่อสามารถที่จะสลัดอารมณ์ดังกล่าวไปได้ คุณจะกลับหันมามองถึงสิ่งดีๆที่ยังมีอยู่ในชีวิตได้ เช่น ถ้าคุณเอ่อถูกไล่ออกจากงานนะคะ สมมุตินะคะ อันนี้แค่สมมุติ คุณอาจจะเครียดละตายและฉันจะหาเงินจากไหนมาดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวจ่ายค่ารถค่าบ้าน แต่อาทิตย์นี้คุณอาจจะกลับมาแล้วก็เห็นว่า เออ ฉันเอ่อขายของก็ได้นะคะ ทำของ ขายตามหมู่บ้าน หรือฉันเอาเสื้อผ้าเก่าๆ เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่แล้วเนี่ย มาขายก็ได้ ขายออนไลน์ หรือไปตอนนี้เขาเปิดตลาดนัดให้แบบมีสามารถขายของอะไรได้แล้วใช่ไหมคะ คุณก็อาจจะพบช่องทาง เอ่อ มีทางเลือกที่จะดำเนินชีวิตได้อะ เอาของที่เรายังมีอยู่ ความรู้ที่เรายังมีอยู่เนี่ย เอาออกมาแล้วก็คือเหมือนมาทำมาหากินได้อะนะคะ คุณอาจจะพบช่องทางอื่นๆที่ทำให้รู้สึกว่า
อืม
เออ ชีวิตมันก็ยังมีคุณค่า มันมีทางออกอื่น มันสามารถ เอ่อ ล้มแล้วเราสามารถลุก เราสามารถยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างปกติได้นะคะ หรือถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับความทุกข์ยากของคนเนี่ย อ่ะ อาจจะเป็นพวก อ่ะ ปอเต็กตึง พวกหน่วยอาสา พวก เอ่อ พวกที่รับเกี่ยวกับ เอ่อ คนปรึกษาทางใจ หรือลักษณะงานคล้ายๆพี่ชอตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานอาทิตย์นี้ของคุณเนี่ยก็น่าจะราบรื่น เพราะคุณจะสามารถช่วยคนแก้ไขปัญหาความทุกข์ความเศร้าอะไรต่างๆเนี่ยได้นะคะ ดังนั้น เอ่อ ไพ่ใบนี้โชคดีที่มันมาเกิดในด้านของดวงดี เพราะมันจะบอกว่าไม่ว่าอารมณ์คุณ เอ่อ ที่มันอาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบหดหู่เศร้าใจอะไรอย่างเงี้ย แต่อาทิตย์นี้เนี่ยคุณจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ หรือถ้ามันไม่เป็นที่ตัวคุณเอง คุณอาจจะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่คนรู้สึกเศร้าหดหู่รู้สึกหมดหวังในชีวิตอะไรเงี้ย คุณจะสามารถไป cheer up เขาได้ ให้เขาเอ่อแต่งตัวสวยๆ แต่งหน้าทำผมสวยๆ ให้เขามีชีวิตที่ดี ให้แบบเหมือนรู้สึกสดใสมากขึ้นนะคะ ใส่เสื้อผ้ามีสีสันเดินยืดอก อกผายไหล่พึงออกไปเที่ยวบ้างอะไรพวกนี้อาทิตย์นี้คุณอาจจะไปข้องเกี่ยวก็แล้วก็ได้ช่วยให้คนที่เอ่อลักษณะที่อย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้คนเศร้าๆหมองๆคนอารมณ์ลบเนี่ยคุณจะสามารถทำให้เขาแบบเออมีกำลังใจอะไรมากขึ้นและอันนั้นจะเป็นดวงดีของคุณเพราะว่าคุณทำให้เขามีความสุขมากขึ้นคุณเองก็จะได้รับอานิสงส์จากตรงนั้นด้วยใครจะรู้ว่าเออคุณซื้อลอตเตอรี่คุณอาจจะถูกก็ได้ไปซื้อกับคนที่น่าเศร้าๆแต่งตัวทึมๆทะมอทะแมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นโชคของคุณด้วยก็ได้นะคะคนเกิดวันอังคาร
ก็คล้าย ๆ กับเป็นดวงดี ด โชคร้าย
ในดวงร้าย
โชคดีในโชคร้าย อะไรประมาณนั้นน่ะเนาะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
อาจจะหมายถึง อาจจะได้มีข้าวของเสียหาย แล้วได้รับเงินชดเชยมาก็ได้นะ อาจจะได้เงินประกัน
อืม
หรือ เงิน ชดเชยสุขภาพ อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
มีโอกาสเป็นเช่นนั้น แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่บอก เอ่อ ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคบางทีนะไม่แน่ ถ้าไปเจอคนที่ดูน่าสงสาร ดูเศร้า ๆ ดูอมทุกข์นะ แล้วบังเอิญเขาขายอยู่ก็
อืมช่วยซื้อเขา
ลองดูเขาอาจจะนำโชคมาให้คุณก็ได้นะ คนลักษณะแบบนั้นอะนะ ที่ คือ คือถ้าคุณซื้อด้วยเมตตา ซื้อด้วยความสงสารนะครับ อย่าซื้อด้วยความโลภแล้วกันนะครับ ก็อาจจะกลายเป็นว่าคุณได้ช่วยเขา แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่นำโชคให้กับคุณนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายจริง ๆ นะครับ สำหรับคนเกิดวันอังคาร เราจะได้รู้ก่อนระมัดระวังจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ อืม คนเกิดวันอังคารนะครับ สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้แหละนะครับ สามสิบเอ็ดถึงหก พฤศจิกายนนะครับ ก็ถ้าเป็นเรื่องของสิ่งที่คนวันอังคารต้องระวังหน่อยนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็อาจจะเรื่องของการเดินทางนะครับ ไปมานะครับ ช่วงนี้สัปดาห์นี้อาจจะต้องมีสติรอบคอบหน่อย อาจจะต้องระมัดระวังว่า เออ การเดินทางมันอาจจะมีปัญหาติดขัด หรือมี มีอะไรที่ทำให้คุณวุ่นวาย หรือไม่ ไม่ค่อยดีนัก อะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็ได้นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทาง เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายไปมา เช่น บางคนอาจจะย้ายที่อยู่นะครับ หรือย้ายที่ทำงาน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สัปดาห์นี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่เหมาะที่คุณจะย้ายออก หรือเปลี่ยนสถานที่เหล่านั้นนะครับ แต่ยกเว้นแต่ว่ามันจำเป็น มัน มันไม่มีทางเลี่ยง นั่นก็อีกเรื่องนึง แต่ถ้าคุณเลี่ยงได้ อยากให้เลี่ยงไปก่อน อย่าเพิ่งมูฟตัว อย่าเพิ่งย้ายออกนะครับ ขยับเวลาไปอีกสักสัปดาห์หนึ่ง ถ้าเป็นไปได้นะครับ น่าจะดีกว่า แต่ถ้าต้องไปจริงๆ ก็ขอให้ไปด้วยความระมัดระวังรอบคอบมีสติเท่านั้นเองนะครับ เหมือนอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า ถ้ารู้ก่อนเราก็พยายามมีสติทุกๆวินาที เช่นต้องขับรถก็ขับรถอย่างมีความระมัดระวัง ไม่เผลอนะครับ คนเราถ้ามีสมาธิมีสติตลอดเวลา เรื่องร้ายๆก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นก็จะน้อยหรือไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะเราป้องกันตัวหรือระวังตัวอยู่ตลอดนั่นเองนะครับ ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องลักษณะของงานการอย่างอื่นก็อาจจะหมายถึงงานที่มันเกี่ยวข้องกับการ เอ่อ ยักย้ายถ่ายเทงานเทรดงานแลกเปลี่ยนอะไรทั้งหลายนะครับ อาจจะไม่ค่อยส่งผลดีนะสัปดาห์นี้ก็ ถ้าไม่จำเป็นก็เลี่ยงๆไปก่อนนะครับ หรือเพลาๆเรื่องพวกนี้ลงนะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ การ เอ่อ จะต้อง เช่น เกี่ยวข้องกับพวก พวกเครื่องดื่ม พวกน้ำ พวกอะไรเงี้ยนะ ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นได้นะ งั้นก็ให้ระวัง ถ้าเป็นเรื่องของความรัก นะครับ สัปดาห์นี้อาจจะ ยังไม่ค่อยช่วง ช่วงที่ดีเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อาจจะ หรือไปเจอกันในระหว่างเดินทางอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ ช่วงที่ดีนะนะครับ อาจจะกลายเป็นต้องเปลี่ยนแปลงหรือมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ใครที่เจออยู่แล้วอาจจะมีความเปลี่ยนแปลง คนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ มีการที่จะต้อง เอ่อ อยู่ห่างๆกันไปนะครับ หรืออาจจะต้องมีเหตุอย่างนั้น นั้นก็คอยระมัดระวังหรือคอยติดต่อ คอยทำความเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันให้ดีนะครับ ตัวไกลแต่ใจขอให้อยู่ใกล้กันละกันนะครับ ก็โดยรวมประมาณนั้น สุขภาพก็อาจจะต้องระวังเรื่องของ มือเท้าเย็นนะครับ เอ่อ กลางค่ำกลางคืนถ้าอากาศเย็นนะฮะ ผม ห่มผ้าโดยเฉพาะที่ปลายเท้านะครับ อาจจะมีลักษณะอาการเท้าเย็นทำให้มีปัญหาเรื่องความชื้น เรื่องของ เอ่อ ร่างกายไม่อบอุ่นก็มี มีปัญหาไม่ ไม่สบายได้นะฮะ งั้นก็ต้องระวัง นะ หรืออาจจะมีชาตามปลายประสาทอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็ระมัดระวังของการเดินเหินสักหน่อยนะ การยืนเดินที่ เอ่อ อยู่ในท่าที่อาจจะ มีโอกาสลื่นล้มนะครับ หรือ ขาเดิน ไม่สม่ำเสมอไม่เท่ากันอะไรเงี้ย ยืนในท่าที่มันดูไม่เสถียรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอังคารบ้างนะครับ รับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ เอ่อ ไพ่ก็ขออวยพรให้คุณมีความหนึ่งละความคล่องตัว เมื่อกี้ไพ่ดวงดีคืออะไรนะฮะ ลืมไปละ
ไพ่ดวงดีคือห้าถ้วย
อ๋อ นะครับ ก็ ก็ได้โชคจาก ความ ความเสียอกเสียใจ หรือคนที่ดูเศร้าๆอะไรพวกนั้นเนาะ โอเค งั้นการเงินของคุณนะครับ ก็ ไพ่ก็อวยพรให้ขอให้มีการเงินที่คล่องตัว มีสภาพคล่องนะครับ ไม่ ไม่ฝืด ไม่สะดุดนะครับ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้คนเกิดวันอังคารโชคดีครับ